ก็สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ ที เจ Automax นะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนขออนุญาตไลฟ์แบบขณะที่รถยังค้างอยู่บนฮอยแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวโบจะต้องไปทำอย่างอื่นต่อด้วยเดี๋ยวคนเดียวจะทำไม่ทัน ก็วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Mazda สองนะคะ สีค่อนข้างสวยเลยโบไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นไหนแต่อยากจะบอกว่าล้อที่คุณลูกค้าเลือกเป็นล้อที่หายากมากๆ ยากสุดๆ แล้วก็เป็นล้อที่สวยที่สุดของ Mazda สอง อันนี้ให้คำนิยามหรือความชอบส่วนตัวลงไปเลยว่า เป็นล้อที่สวยที่สุดของ Mazda สอง นะคะ ตัวนี้เป็นล้อ Mazda สอง ตัว Minor Change ล่าสุดนะ เป็นโทนสี Hyper ค่ะ อ่า บอกเลยว่าถ้าคุณลูกค้าท่านไหนมองหาล้อลายนี้อยู่นะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เราจัดหาให้ได้นะ เรื่องความหายากนี่ไม่ต้องกังวลความยากนี่ร้านเราขึ้นชื่อค่ะ หายากแค่ไหนก็หาได้นะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก นะคะ จับคู่กับยางตรงรุ่นเลยค่ะ ทั้งชุดราคาไม่แพงนะบอกเลย นี่ ล้อสี่วงเป็นสภาพป้ายแดงไม่มีรอยนะคะ ทั้งสี่วงเลยนะ ใส่ขึ้นมาก็สวยงามตามที่เห็นเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนติดตาม Facebook อยู่หรืออย่างไรก็ลองเข้าไปดูภาพหลังติดตั้งเสร็จได้นะ จะมีภาพรีวิวอยู่เนาะเดี๋ยวพามาดูล้อใกล้ๆ เป็นสภาพป้ายแดงไม่มีรอยจริงๆนะคะ ขนแมวก็ไม่มีค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปเลยนะคะร้านเราอยู่แถวพระรามสองบางขุนเทียน เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ถ้าสนใจยังไงโทรมาคุยกันก่อนได้ แจ้งสิ่งที่ต้องการนะคะ เราจัดหาไว้ให้ได้ ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอน แต่ถ้าไม่สะดวกเข้ามายังไงเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ